เป็นรุ่นแรกครับของ EcoFlow ที่ทำตู้เย็นครับเป็นรุ่น Glacier EcoFlow Glacier
Glacier โอ้ชื่อหรูมาก
ครับผมขนาด
นะฮะขนาดเท่าไหร่ครับ
38 ลิตรครับ แบ่งเป็น 2 ช่องข้างใน เป็นเขียงได้ครับ ตรงนี้มันเป็น partition กั้นอยู่ ดึงออกมาก็จะออกมาเป็นช่องเดียว ถ้าเอาใส่เข้าไปก็จะแยกเป็น 2 ช่อง freeze
อ๋อ ดึงได้เลยไหมครับ
หรือไม่ freeze ก็ได้ ดึงได้ครับนี่เราสามารถที่จะอาจจะ
อ๋ออาจจะติด
แข็งนิดนึงเพราะเป็นน้ำแข็งอยู่ตอนนี้
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าสามารถดึงออกมาแล้วเป็นเขียงเก็บไว้ตรงนี้ได้ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลย
อ๋อ เป็นเขียงได้
ใช่ครับ
นะเอามากั้นแบ่งพื้นที่ได้
ใช่ครับอาจจะดึงยากนิดนึงเพราะมันเป็นน้ำแข็งไปแล้ว <laughs> อันนี้หนึ่งฟังก์ชันก็คือแยก
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอ๋อ
freeze หรือไม่ freeze ก็ได้
ถ้าแบ่งพื้นที่ฝั่งนี้นะเป็นตู้แช่
ประมาณ 20 ลิตรกับ 15 ลิตร ครับ
ฝั่งนี้ใช้แช่
ครับ
ฝั่งนี้เป็น freeze
ครับ
อ๋อครับ
นี่ก็ได้ เพราะว่าแล้วแต่เราปรับผ่านแอปก็ได้หรือปรับผ่านหน้าจอควบคุมก็ได้ แล้วมีแบตเตอรี่ในตัว
อ๋อ
แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งอยู่ได้ประมาณ 40 ชั่วโมง หรือประมาณ 2 วัน
แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ฮะ
ไซส์เล็ก ๆ เลยครับ ก้อนเล็กมากเลย ไซส์แบบเล็กมากเลยอยู่ข้างใน เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กเราอยู่แบตเตอรี่ใช้ได้อยู่ในตัวของเขาเองเลย
อ๋อแต่จะเสียบปลั๊กก็ได้
จะเสียบปลั๊กก็ได้เสียบโซลาร์เซลล์ก็ได้ ทำงานจากโซลาร์เซลล์ก็ได้กางแผงมาปุ๊บก็เปิดได้ตลอดเวลา
โอ้ ครับ
overlanding ก็จะใช้อย่างเงี้ยเยอะ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักอยู่ประมาณ 10 กว่ากิโล ครับผม
อืมครับและไฮไลท์เลย
แต่ว่ามี option สำหรับมีล้อได้นะฮะ
อ๋อ
เนี่ยเราจะมีล้อสำหรับลาก จะมีหูลากแล้วมีล้อได้ด้วย
อ๋อ
เพราะงั้นพกพาสะดวก
ล้อนี่เป็น option เหรอฮะ
ล้อเป็น option
ครับ
บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบล้อ บางคนอยากจะยกก็ได้ก็มีหูจับ บางคนอยากจะมีล้อก็ติดอุปกรณ์เสริมที่เป็นล้อได้ หรือจะติด cover ก็ได้
หนักไหมครับ หนักไหมครับ
รวมกันแล้วว่าไม่เกิน 20 กิโล 10 กว่ากิโลเอง
และไฮไลท์เลยนะ
ไฮไลท์ก็คือ
เดี๋ยวทำให้ดูด้วยนะครับแล้วก็คุยกันไปด้วย
ได้ได้ มันเป็นเครื่องแรกของโลกครับที่เราทำน้ำแข็งได้ในตัว
โอ้แบบนี้นะฮะเรียกว่าเครื่องแรกของโลกเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ก็เป็น 3 ฟังก์ชันก็คือ freeze หรือ fridge แล้วก็เป็นแบบทำน้ำแข็ง
อ๋อ
ก็เป็นน้ำแข็งประมาณ 18 ก้อน แล้วก็เติมน้ำเข้าไปง่ายๆอย่างเงี้ยครับ พอเมื่อมันถึงขนาด ตามเลเวลของเขาแล้วครับ ระดับน้ำของเขาแล้วเนี่ย เราก็แค่ปิดปึ๊บขออนุญาตนะครับ
อันนี้ถึงแล้วเหรอฮะ
ถึงครับจริงๆเราเติมเต็มได้เลยนะครับ อันนี้เราแค่เติมทำโชว์ให้ดูก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ปิดนะครับ แล้วเราก็กดปึ๊บ